ค่ะเรามาเจอกันอีกนิดนึงนะคะ ตอนมาเดินตอนเช้าเนี่ยได้เห็นสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะคะ ที่มอบให้เราเนี่ยอีกหนึ่งอย่างนะคะที่สวยงามมากๆนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังออกมาแล้วค่ะ พระอาทิตย์ค่ะท่านกำลังจะเผยออกมานะคะ จากมุมท้องฟ้าฝั่งทิศตะวันออกนะคะ ตรงบริเวณที่ดิฉันเดินนี่นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางนะคะ เป็นบนสันเขื่อนอย่างนี้นะคะ ประมาณ 300 เมตร ไปกลับก็ 600 เมตรนะคะ ก็บริเวณนี้นะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยวันนี้ดิฉันมา6โมงเช้าใช่ไหมคะ เมื่อกี้ได้เห็นฝูงนกไปแล้วนะคะ ในคลิปที่ผ่านมา ตอนนี้เนี่ย เราก็มาดูธรรมชาติกันตอนเช้านะคะ พระอาทิตย์ท่านกำลังแย้มยิ้มออกมาแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ของขวัญที่เราได้รับทุกเช้านะคะ เมื่อเราออกมาเดินนะคะ ก็คือธรรมชาติที่สวยงาม รับแสงอาทิตย์ตอนเช้านะคะ ดูต้นไม้นะคะกำลัง ถ่ายเทก๊าซออกซิเจนออกมาครั้งแรกของวันนะคะ ซึ่งจะทำให้นกแล้วก็สัตว์ทุกประเภทนะคะ ต่างร้องกันจ๊อกแจ๊กจอแจนะคะ เพื่อรับแสงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้นกก็ไปตามแสงอาทิตย์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้มีเมฆบังอยู่ข้างบนนิดนึงทำให้เขาเนี่ยขึ้นออกมาแบบไม่ค่อยจะ โอ้ยนี่เต็มดวงเลยค่ะ แต่กล้องดิฉันอาจจะไม่ค่อยมองเห็นเป็นวงกลมนะคะ ก็เป็นกล้องมือถือธรรมดาธรรมดานี่นะคะ ก็พยายามจะให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นนะคะ ธรรมชาติ ที่สวยงามนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะเห็นถึงความสวยงามยามเช้าทุกเช้าทุกๆที่ ลองเปิดตัวออกมา6โมงเช้าแล้วมาชื่นชมธรรมชาติทุกเช้าทุกเช้า รับพลังจากธรรมชาติ เพื่อทั้งวันเราจะได้มี กำลังนะคะในการออกไปทำงานออกไปใช้ชีวิตแล้วก็กลับบ้าน <coughs> ด้วยสุขภาพที่ดีและเช้าๆรับพลังที่สดชื่นนะคะ ก็ขอมอบเป็นของขวัญให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มารับชมนะคะ แสงอาทิตย์ยามเช้าของวันที่ 4 มกราคมวันพุธนะคะ 2566 นะคะ แสงแรกนะคะของ เรานะคะในวันนี้ค่ะ